ทายภาพเงาการ์ตูน One Piece ภาพแรกครับ
ลูฟี่
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
มั่นใจ ยืนยันนะ
ลูฟี่
อ่ายืนยันนะเอส
โจ้โจ้หน้าหน้าทำใหม่ไม่ได้หวะ
ต่อไปภาพที่สอง
หน้าใหม่ๆไง
นี่ใครครับ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เป็นผู้หญิงนะ
เครื่องอะไรซัมเมอร์
นามินะ
พันสองพัน
นามิ
ยืนยันคำตอบนะ นามินะถูกต้องภาพที่สาม
เนี่ย
หนวดดำ
โอ้ดูยิ่ง ดูยิ่งใหญ่ ดูยังไงเป็นโหนดดำ
ดูจากลักษณะสไตล์นะเป็นคนกวน
ยิงกวน
เอาที่เขาคิดตังค์อยู่
ยืนยันคำตอบนะ
เราเห็นแล้วกันตังไว้เขานึกว่าเขาไม่เอาตังค์
ถูกต้องรูปที่สี่ครับ
จำตัวละครได้แต่นึกชื่อไม่ออก
อืม
สองอาทิตย์แล้วไงเดี๋ยวดีครับ
ผ่านไหมผ่านไหม
จะไปไอ้นี่มาป่ะเจอป่ะ
อ่าผ่านผ่านนะยอมนะยอมนะ ยอมเลยนะ
เจ๊จะไปผ่านลายเสียป่ะ
ล็อบรุจิโอ้ย
ผมนึกตัวละครออกแต่นึก
ซี
ไม่รู้ผมก็
ชื่อไม่ออกพี่
พีนายซีพีนายภาพสุดท้าย
ถามพี่ตาเลยพี่ตา
เพื่อให้ได้สามภาพเทปโซนนะครับมาสุดท้ายนี่ใคร โอ้โห ดูท่านี่ชัดมาก มีเวลาคิด มีเวลาคิด
เนี่ยผมรู้เลยว่าตัวอะไรแต่นึกชื่อไม่ออกเนี่ย
ฮะอ่ะยอมไหม
ยอมพี่
อ่ะยอมยอมยอมนะ
เนี่ย
อารอน โอเค
แล้วพี่ตามีอะไรไหม?